สวัสดีครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนเนาะครับเนาะ มาพ้อกันกับตอนเช้าๆเนาะครับเนาะ ตอนเช้ามื้อนี้ ไปตลาดมาครับ ตลาดมาเมื่อกี้นี้ ตลาดเช้าเนาะครับเนาะ ได้ไก่มา เนื้อสะโพกเนาะครับเนาะ อันนี้เดี๋ยวสิเฮ็ดหยังกินจะมาหาเบิ่งกันนะครับเด้อ ตัวนี้เด้อ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับ นี่ ได้อันนี้เนาะครับเนาะ มาเนาะ น่องงัวครับ เนาะ รกนอก รกนอก อันนี้น่องงัวคลอดเองเพิ่นว่า เดี๋ยวสิมาเทออกให้เบิ่งว่าได้หลายปานใดเนาะครับเนาะ แล้วผมซื้อมานี่ 8 ขีดเนาะครับเนาะ เกือบกิโลหนึ่งเนาะครับนี่เนาะ ก็ได้หลายเติบอยู่ครับ กิโลละ 240 บาทเนาะครับเนาะ ที่ผมซื้อมานี่ 101 ครับ 190 เนาะครับเนาะ บาดนี้มื้อนี้ผมสิมาเฮ็ดสองอย่างเนาะครับเนาะ ผมสิซั่วใส่ผักแพวพร้อมอย่างแรกนี่ นี่นะครับเนาะ ซั่วใส่ผักแพวหอมๆเลยครับ เฮ็ดคือซั่วไก่นี่แหละเนาะครับเนาะพี่น้อง อาหารอีสานเนาะครับเนาะนี่เนาะ ขอโทษเด้อครับเด้อ สำหรับผู้ที่บ่กินเนาะครับเนาะ บ่กินเนื้อ อันนี้เป็นรกวัวเนาะครับเนาะ น่องงัว น่องงัวครับ นี่ <laughs> ผมว่าน่องงัวหรือเอื้อยมันบุ คือหยาบแท้บุนี่ <laughs> ซอยบ่ได้ครับ ได้เอามีดสับเอาเนาะครับพี่น้องเนาะ <laughs> แบ่งเป็นสองส่วนเนาะครับเนาะนี่เนาะ ส่วนแรกนี่ที่ผมสิเอาใส่กะละมังไว้นี่ก็คือ ผมว่าสิซั่วกินนะครับ ตอนเช้านี่แหละเนาะครับเนาะ อีกส่วนหนึ่งที่เหลือนี่ ผมสิใส่ตู้เย็นเอาไว้เนาะครับเนาะ ผมว่าผมสิอ่อมกินนะ อ่อมน่องงัวเนาะครับเนาะ เมนูต่อไปนะครับนะ พ้อกันคลิปหน้าเนาะครับเนาะ อ่อมน่องงัวนี่ นี่ครับ มาเข้าสู่เมนูแรกกันเลยเนาะครับเนาะ ที่จะเฮ็ดก็คือต้มซั่วน่องงัวเนาะครับเนาะ ใส่น้ำปลาร้าเนาะครับเนาะ แล้วก็หม้อเดือด แล้วก็เอาน่องงัวของเฮานี่ลงไปต้มให้มันสุกเลยเนาะครับ ใช่ล่ะ นี่ครับ นี่ ต้มแล้วๆ บ่แม่นกระเพาะหมูครับ <laughs> แม่นอยู่บ่ครับว่าแม่นเอากระเพาะหมูมาขายบ่ครับ ว่าแต่น่องงัวเดี๋ยวนี้เนาะ <laughs> แซ่บๆครับ แซ่บๆ ปิดฝาหม้อเอาไว้ให้มันเดือด นี่ก็คือสุกแล้วเนาะครับพี่น้องเนาะ อันนี้สุกแล้ว สุกแล้วก็เอาฝาหม้อปิดไว้ แล้วก็ยกลงตั้งไว้ให้เย็นเนาะครับเนาะ จากนั้นก็คือเอาพริกแดงจามนี่มาย่างไฟเนาะครับเนาะ ปกติแล้วก็ใส่พริกป่นข้าวคั่วนั่นแหละครับ แต่อันนี้ผมว่าใส่เป็นพริกจามนี่มันสิหอมกว่าเนาะครับเนาะพี่น้อง หอมกว่าพริกกันอีหลีครับ อันยามมาเฮ็ดกินแล้วมันแซ่บกว่าเนาะครับเนาะ บาดนี้ก็มาหั่นน่องงัวนี่แหละครับ มาหั่นน่องงัวเตรียมไว้เอาไว้ซั่วเนาะครับเนาะ ขออนุญาตหั่นไอ้น่องงัวที่ต้มสุกนี่ไปเรื่อยๆเด้อครับเด้อ นี่นะครับพริกจามของเราเป็นพริกแดงนะครับเนาะพริกแดงจินดาพวกนี้ผมใส่8เม็ดนะครับเนาะย่างไฟหอมๆเลยครับเอาลงมาตำเลยนะครับเด้อ หลังจากที่ซอยน่องงัวไปแล้วนะครับเนาะ บัดนี้มาเข้าสู่ขั้นตอนการปรุงรสนะครับเด้อบัดนี้เด้อ ใส่พริกที่ตำลงไปแล้วก็ต่อไปก็ผงชูรสครับนี่ ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลาย ผู้บ่มักก็บ่ต้องใส่นะครับเด้อ ต่อไปก็ข้าวคั่วครับผมข้าวคั่วข้าวใหม่เฮานี่แหละครับ ใส่เข้าไป2ช้อนนะครับเนาะบัดนี้เนาะหอมๆเลยเด้อครับเด้อคั่วเองตำเองนะครับ น้ำปลาครับบัดนี้ น้ำปลานี่ใส่ไปประมาณนี้ก่อนนะครับเนาะเกือบช้อนนะครับเนาะเพราะว่าเรามี น้ำต้มน่องงัวนะครับเนาะเราใส่ปลาร้าลงไปตั้งแต่ทีแรกแล้วนะครับเนาะ บัดนี้เราก็เอาน้ำต้มนะลงมาใส่เลยครับ น้ำหน่อยน้ำหลายแล้วแต่หมักเนาะครับเนาะใส่ไปประมาณนี้ก่อนเที่ยวแรกนี่ คลุกเคล้า ผสมให้เข้ากันให้เครื่องปรุงละลายก่อนนะครับเนาะ เดี๋ยวจังเราจังมาเติมน้ำอีกเที่ยวนึง เติมไว้หลายๆแล้วครับเอาไว้ซดเอาไว้ซดน้ำไว้ซดน้ำเนาะครับเนาะ แล้วก็จะมาคลุกเคล้าเข้ากันบัดนี้จากนั้นเดี๋ยวเรากะมาหั่นหอม ผักแพรวผักบัว เนาะครับเนาะผักหอมป้อมเนี่ยเอาลงไปใส่ นะครับเนาะไปครับ แต่ละบ้านแต่ละพื้นที่อาจสิปรุงบ่คือกันเนาะครับเนาะ อาจสิเอิ้นบ่คือกันอาจสิเอิ้นเป็นอย่างอื่นเนาะครับเนาะอาจสิบ่แม่นซั่วน้องงัวเนาะครับเนาะแต่แถวบ้านผม สิเอิ้นว่าซั่วน้องงัวเนาะครับในวันนี้เนาะ แซ่บๆเลยครับนี่ผักแพรว แต่ละบ้านแต่ละที่เรียกไม่เหมือนกันเนาะครับเนาะบ้านเพิ่นบ่คือบ้านโตบ้านโตบ่คือบ้านเพิ่นเนาะครับเนาะ <laughs> เพราะว่าคนละบ้านครับ นะครับเนาะมาเด้อครับมากินข้าวง่ายนำกันเนาะครับเนาะวันนี้เนาะกินข้าวเช้าข้าวง่ายนำกัน ตอนนี้เป็นเวลา 8:30เนาะครับเนาะ เพื่อจะตัดต่อเสร็จอะไรนะก่อนนู่นเลยล่ะครับช่วงบ่ายๆนู่นแหละครับเด้อ อย่างนี้ได้ลงให้เบิ่งเนาะครับเนาะอ่ะ ขอฝากช่องเลยเด้อครับเด้อส.นาโน Channel เนาะครับเนาะส.นาโน Channel อย่าเฝ้าลืมกันเด้อครับเด้อเนาะ พูดผิดตกอะไรหรือไม่ถูกใจอะไรก็ขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับเนาะ ช่วงโควิดช่วงนี้นะครับเนาะทุกมื้อนี่อันตรายครับผู้ติดเชื้อนี่เยอะขึ้นเรื่อยๆผู้ที่ตายก็มีนะครับเนาะ ก็ขอให้ทุกคนปลอดภัยปลอดภัยเนาะครับเด้อ รักษาสุขภาพกันไว้ให้ดีนะครับเด้อพี่น้องเด้อ ชี้เบิ่งแล้วครับ อยากอ่อนเค็มเนาะครับเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวใส่น้ำปลาไปอีกจักนิดนึงเนาะครับเนาะ มันยังจางโหดนะครับมันยังจืดอยู่เนาะใส่น้ำปลาลงไปอีกนิดหนึ่งเนาะบัดนี้ก็ คลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วก็รอตักเสิร์ฟกันเลยนะจ๊ะ อ่ะบัดนี้จะมาถ่ากินข้าวนำกันเด้อครับเด้อพี่น้องเด้อ ว่าสิพาไปเก็บหมักลิ้นไหม้ก่อนเนาะครับเนาะ ปรุงเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเอาฝาหม้อปิดไว้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวผมสิพาไปเอาบักลิ้นไหม้อยู่หน้าบ้านเนาะครับเนาะเอามาเผาไฟกินกับ ขวดนี้แหละครับไปครับ นี่ครับ เป็นลายกับกินบ่ทันนะครับเนาะ ก็ว่าสิดองไว้อีกอยู่ครับยังบ่ทันได้เฮ็ดเดี๋ยวมื้อนี้ว่าสิเอาลงเนี่ยครับมันมีที่มันพอกินอยู่นี่แหละประมาณ 4-5 ฟักนี่แหละครับเนาะ 4-5 หน่วยเนาะครับเนาะ เดี๋ยวขอเอา ไม้ขึ้นซอยลงมาสู่พี่สู่น้องกินนะครับเด้อ บาดนี้ไปครับ ได้มาแล้วครับรวบรัดตัดตอนเลยเนาะครับเนาะช่วงที่เผานะผมบ่ได้ บันทึกไว้เนาะครับเนาะเพราะว่ารู้สึกว่า ระยะเวลาการถ่ายทำนี่มันสินานแล้วครับอันนี้ก็ประมาณ10กว่านาทีแล้วเนาะครับเนาะ10นาทีครับ10นาทีกว่าๆเผาแก๊สเลยเนาะครับเนาะ นี่ครับ เดี๋ยวก็เอาเคียงมาซอยบัดนี้แล้วยังตักเสิร์ฟพร้อมกับไอ้ซั่วน้องงัวเนาะครับเนาะพี่น้อง ขึ้นไปตัดเมื่อกี้นี่ครับนี่ เอามีดมัดใส่ไม้แล้วก็เกี่ยวบังเอิญไอ้กิ่งมันดีดขึ้นเนาะครับเนาะมีดก็เลยไปหั่นเอาตรง ฟักมันซะแหว่งเลยเนาะครับพี่น้องก็กินได้คือเก่าครับกำลังอ่อนๆเลยอันนี้ ตักเสิร์ฟครับตักเสิร์ฟบัดนี้พี่น้องเอ้ยอาหารอีสานบ้านเฮาเด้อครับเด้อนี่เด้อ ขอโทษขออภัยที่ผู้ใดเพิ่นบ่มักกิน ที่ใครไม่ชอบทานก็ขอโทษไว้ณที่นี้ด้วยนะครับนะ ที่เรียกว่าซื่อเนื้อมาก้อยครับเห็นเพิ่นกินก้อยเนื้อเมื่อคืนนี่โอ้อยาก <laughs> ไปฮอดเห็นน่องวัวก็เลยเอาน่องวัวมาซะ เนาะครับเนาะพี่น้องเนาะ มีหมากลิ้นไม้เผาพร้อมนี่ครับ นี่เผาแล้วก็ล้างไว้เรียบร้อยแล้ว หั่นไว้เรียบร้อยแล้ว เอามากินคู่กันเนาะครับเนาะ มาเด้อครับเด้อ มื้อนี้มากินข้าวนำกันนะครับเนาะ กินข้าวแล้วค่อยไปสู้งานต่อเนาะครับเนาะ ผู้ใดเฮ็ดงานบ้านก็เฮ็ดงานบ้านต่อเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้เนาะครับเนาะ ฝากช่องคือเก่าเนาะครับเนาะ ส.นาโน Channel เนาะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับผม